เราไปก่อนอืม
าน ต้องทำไปก่อนแล้วสุดท้ายก็ over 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 overload
Overload
เครื่อง heat ใช้คำนี้ดีกว่า
อืม
ครับ
อืม
ก็ก็ถือว่าล่าสุดก็รู้รู้สึกว่าดีขึ้นมาก็รู้สึกว่าใจชื้นขึ้นเยอะเลย
อย่างตอนนั้นที่ไปเจอเราได้มีถามไหมว่าเป็นยังไงทำไมเหนื่อย
ครับ แค่บอกเขาว่าพี่มัมวันนี้โชว์พี่ไม่ดีเลย วันนี้พี่ไม่มีแรงเลยนะอะไรเงี้ยพี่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 เป็นอะไรพี่บอกผมได้นะเขาก็ไม่บอกตามสไตล์เขาแกก็
อ๋อ
คือไม่เคยบอกพี่เลย
ไม่บอกครับเขาเขาจะเฉยเฉยไปทางตลกซะมากกว่า
อืม
นั่นนั่นนี่นี่คือนี่คือนิสัยจริงๆของพี่มัมเลยคือ
อืม
แกไม่อยากให้คนรอบข้างมาห่วงแก
อืม
ครับ
อืมแต่ในในฐานะเพื่อนเราก็รู้ว่าเพื่อนไม่ไม่ไม่ปกติแล้วก็อืม
ครับผมผมเห็นแล้วเห็นแล้วครับว่าเขาว่าเขาไม่ปกติ
อืม อืม
ก็ถ้าว่างบางทีผมก็ขับรถให้แกเลย
อ
อืมืครับ
ม
อ่ะอย่างว่าน
ว่าล่ะ
ครับ
ครับ
ได้ร่วมงานกับเขามาหลายแมตช์
หลายแมตช์ครับหลายแมตช์ครับ
อืม
ก็ผมว่าเอาเอาปัจจุบันเลยแล้วกันนะครับเพราะว่าเหมือนพี่มัมเองอะเท่าที่ผมรู้จักพี่ต้าหรือว่าพี่ๆที่มาวันเนี้ย
อืม ครับ ครับ
คือแกทำเรื่องความสุขส่วนตัวน้อย
ใช่
อืม
น้อยจริง แล้วก็มาถึงเหตุแบบเนี้ยที่มันเกิดเรื่องขึ้นมาเนี่ย
ใช่
ทุกคนก็เลยอยากมาแบบทันท่วงที
ครับ
เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่เป็นเรื่องส่วนตัวของแกบ้างแล้วจริง
อืม
ๆที่
ใช่ใช่ใช่
โอเคทำให้คนอื่นเยอะมอบความสุขอะไรก็ว่ากันไป แต่ว่าวันเนี้ยมันถึงเวลาที่แกต้องดูแลตัวเองยากหน่อยใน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 ตอนนี้นะครับนะเราก็
ก็คงคงจะมีเงื่อนไขเงื่อนไขในตัวเองในการใช้ชีวิตต่อไป
ใช่ครับ
แต่เชื่อว่าแกจะสู้ได้ แกเป็นคนอึด
อืม
ครับ
ถึก
แสดงว่าที่ผ่านมาเขาเน้นทำงานเพื่อส่วนรวมงานฟรีงานสนไปหมด
มากๆอยู่แล้ว อืมคือเราจะมีพระอาจารย์เดียวกันคือพระอาจารย์เอกชัยนะ ขออนุญาตเอ่ยเอ่ยนามนะฮะคือจะมีงานการกุศลตลอดปี
อืม
และพี่หม่ำก็จะไปทุกครั้งไม่มีปฏิเสธทุกอย่าง ถ้าเกิดว่า วันไหนที่แกไม่ได้ไปด้วยหรืออะไรเงี้ยแกจะเสียดายเสียใจมาก เพราะว่า หลังๆตั้งตั้งแต่เอาพูดตรงๆตั้งแต่แกอายุมากขึ้นมากขึ้นเนี่ย ดูพี่หม่ำทำบุญทำ ทำทำความดีเยอะขึ้นแบบว่าแกพยายามทำ เท่าที่เห็นคือเป็นอย่างนั้นครับ
อืม
อย่างพอพอเขาเป็นคนดื้อมาก เวลาที่แบบ เราจะจับ พาเขาไปแบบพาไปหาหมอพาไป
เหมือนจับเหมือนจับคนดื้อ
ต้องดูแลแบบ
อืมแกจะเวลาแกพูดอะไรอย่างที่บอกอะบอกว่าพี่มัมนี่นะพี่มัมอย่างงู้นนะพี่มัมอย่างนี้นะ แกก็จะเฉยไฉไปทางตลก แกจะพูดให้ให้คนไม่ห่วงแกมากกว่า อันนี้คือจริงๆพี่มัมผมผมพูดได้แค่ได้แค่นี้จริงๆอะไรนะฮะ
แต่ใจพี่ใจน้องเราก็ห่วงแกมากมาก พี่พี่น้องๆเราก็ห่วงแกแบบมากมาก
ใช่ครับแน่นอนนะห่วงแกมาก เห็นแกออกกำลังกายอยู่พักหนึ่งหลังจากที่แกสโตรกหยุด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 บบบบบบก็
ค่ะ พี่ว่านครับ
เห็นเห็นทำอยู่ประมาณปีหนึ่งแล้วหายไป
แสดงว่าเขาแข็งแรงแล้วเขาเลยหยุด
ครับ
ก็เลยหยุด
ทำ
ครับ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 
ทำเออ เออ
แสดงว่าตั้งแต่เขาป่วยตั้งแต่ปีหกสองจนเขาเป็นสโตรกนั่นคือเขาเปลี่ยนไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตไปเลย
ครับ ช้าลงแล้วก็พยายามพูดน้อยลง เอ่อเลือกรับประทานของที่มีประโยชน์แกพยายามเต็มที่แล้วนะที่ผมเห็นคือไข่แดงไม่กินเลย กินแต่สลัดผักแกก็พยายามเต็มที่แล้วก็ ที่จะรักษาตัวเองโดยคิดว่าตัวเองยังแข็งแรงอยู่ไม่ต้องถึงมือหมออะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
ชีวจิตด้วยตัวเอง
แต่สุดท้าย ใช่คิดว่าตัวเองยังแข็งแรงแต่สุดท้ายมันก็อย่างที่บอกร่างกายมัน overload overload ได้ครับ
ครับ
อืม
ไม่งานเยอะ งานเยอะ
งานแกเยอะมากด้วยครับ
ที่ผ่านมาแกก็อยู่คนเดียวด้วยใช่ไหมคะเรื่องนี้ก็เป็นห่วงที่สุด
จริงๆ บางช่วงแกก็ไม่ได้อยู่คนเดียว <laughs> ยอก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 
ทำไมพูดทำไมทำไม
แต่ส่วนแต่ส่วนใหญ่
พูดไม่จริงเลยอ่ะ
เอาพี่ว่าใส่หัวนะ
แต่ส่วนใหญ่แกจะอยู่คนเดียวแหละฮะแล้วก็แกแกเวลาว่างแกก็จะไปกลับไปหาครอบครัวแก
เออ
แม่แกอะไรอย่างเงี้ยอยู่ตลอดแกจะดูว่าจะห่วงคนอื่นมากกว่าตัวเองเสมอ
โอเค อืม
นี่คือพี่หม่ำครับ
ส่งข้อความถึงพี่มัมเลย
ส่งกำลังใจ
อะไรนะฮะ
ส่งข้อความถึงพี่มัมเลย
ฝากถึงพี่มัมก่อนอ่ะพี่
พี่ว่านเอาหน่อย
โอ้
ว่านก่อน
ข้อความ
ได้เลยครับก็แต่ถ้าถ้าพี่มัมคงได้เห็นเหตุการณ์ตรงนี้แหละว่าพวกเราเพื่อนๆพี่ๆของพี่มัมนะครับเอ่อมากันแบบปุบปับแบบ
ครับ
อืม
นัดกันจริงๆยังยากกว่านี้อีกอันนี้คือแทบไม่ต้องนัด
อืม
ครับ
อืม
แล้วก็อยู่กันยาวเท่าที่จะเป็นไปได้เลยนะครับก็
ครับ
อืม
เอาความเป็นไปได้เนี้ยไปเป็นความแข็งแรงเท่าที่จะเป็นไปได้ของพี่ด้วยนะครับแล้วก็
ครับ
อืม
กลับมาฟื้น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 
ครับ
อืม
นะครับ
ครับแล้วก็ ฝากบอกทุกคนว่าเท่าที่ผมเห็นนะอัปเดตเมื่อตอนสักเที่ยงเที่ยงเนี่ย แก รู้ตัวดีทุกอย่างรู้รู้เรื่องว่าเพื่อนๆจัดคอนเสิร์ตให้
อืม
แต่ว่าเพียงแต่ว่าแกยังต้องใส่ท่อเพื่อสูบน้ำที่มันท่วมปอด
อืม
ออกอยู่ตอนนี้เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเมื่อไหร่ที่ปอดปกติปุ๊บเนี่ยแกน่าจะมีอะไรอยากจะพูดเยอะแยะ
อืม
อาจจะอยากด่าอยากอะไร แกน่าจะอยากพูดอะไรเยอะเยอะเยอะแยะเต็มไปหมดเลยเพราะฉะนั้นเรารอกันแล้วก็ส่งกำลังใจให้พี่มัมผมเชื่อว่าเดี๋ยวไม่นานแกฟื้นขึ้นมาแล้วแกจะจอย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 ได้เหมือนเดิมแน่นอนครับ
อืม โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ